รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand นะครับ วันนี้ผมมีผลทดสอบสมรรถนะของ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับ เป็นกระบะรุ่นล่าสุดที่ Ford ทำออกมาในรูปแบบของขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็ติดตามชมในช่วงเรื่องรถต้องรู้นะครับ ส่วนในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ ไปรับชมรถเด็ดๆ จากแต่ละแบรนด์นะครับ ที่เข้าร่วมงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปดูกันว่าแบรนด์ไหนมีอะไรน่าสนใจครับ และสุดท้ายในช่วงทางลัดทางประหยัดนะครับ ร้านหญิงกับบัวรอท่านอยู่ ร้านนี้จะเป็นในรูปแบบของอาหารฟิวชั่นสไตล์คนไทยอยู่ย่านสนามบินน้ำนะครับ รับชมกันได้ในช่วงทางลัดทางประหยัดครับ ทั้งหมดนะครับก็คือเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้ครับ แต่ผลทดสอบสมรรถนะของ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รออยู่ในช่วงเราต้องรู้หลังโฆษณาครับ
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
คนที่มีเส้นทางของตัวเอง มุ่งมั่นใช้หัวใจ ไปกับทุกสิ่งที่อยากทำในวันนี้ เพื่อความสุขในวันพรุ่งนี้ของตัวเองและคนรอบข้าง อย่างไม่มีวันล้มเลิกกลางทาง พร้อมกับทุกด้านของชีวิต All New Mazda บี ที ห้าสิบ
Feel the drive.
Life is a motivation. Step up
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X โปรแรงเวอร์ข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
สามเหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ หนึ่ง คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ สอง คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน สาม คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สี่ เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
I wanna drive on the way, that's cool. Give me a five, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback พบข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูม Honda
คนแบบนี้ ไม่เคยยอมอะไรง่ายๆ ชอบฟังแต่เสียงหัวใจเต้นแรงๆ มองทุกเรื่องเป็นสิ่งท้าทาย อยากได้ก็ลงมือทำจนกว่าจะพอใจ พร้อมกับทุกด้านของชีวิต All New Mazda บี ที ห้าสิบ
Feel the drive.
วันนี้นะครับ อยู่กับงานทดสอบสมรรถนะของ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ครับ ก่อนหน้านี้ครับเขาใช้เวลาเปิดตัวไม่นานนะครับ แล้วก็จัดกิจกรรมขึ้น ก็เดี๋ยวผมไล่เรียงเรื่องราวของความใหม่สดกับโมเดลนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปลองลุยกับสมรรถนะของตัวขุมพลังไบเทอร์โบคู่นะครับ สองร้อยสิบสาม แรงม้าพร้อมกับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร กับสมรรถนะในการลุยว่าจะเป็นยังไง อันดับแรกครับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คือเขาเรียกว่าเป็น facelift ใหม่นะฮะ กระจังหน้ามีการปรับปรุงใหม่ ไฟก็จะเป็นไฟตัวของตรงนี้จะเป็น แอล อี ดี เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะมี Daytime เข้ามาให้ในโคมเดียวกัน ส่วนสปอตไลท์ ทรงกลมอยู่ที่มุมกันชนทั้งสองฝั่ง แล้วก็ฝาท้าย ฝาท้ายก็จะเป็นในเอกลักษณ์ของ Ford เขานะครับ มี roll bar ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายยังไม่ได้มีตัว Easy Lift ช่วยนะครับ แต่ว่าทาง Ford แจ้งมาว่าไปซื้อติดตั้งที่โชว์รูมได้นะครับ ราคาลองเช็คกันที่โชว์รูมอีกที ภาพรวมทั้งหมดการเปลี่ยนแปลงจะเน้นไปที่ facelift ด้านหน้าซะส่วนใหญ่ สมรรถนะเครื่องยนต์เดิมนะครับ ภายในมีตัว เบาะหนัง Alcantara พร้อมกับทำสัญลักษณ์ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ติดไว้ที่ตัวเบาะนะครับ ตัวจอกลางยังเป็นฟีเจอร์ที่ เขาเรียกว่าเทคโนโลยี Sync สาม อยู่ เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับ Terrain Management System ไม่ได้นำมาด้วยนะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบเอ่อ four low four high ธรรมดานะครับ แต่ว่ามี Hill Descent Control ให้ มี Hill Start Assist ให้ แล้วก็มี Differential Lock ติดตั้งมาให้นะครับ นอกจากนั้นครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นพิเศษครับ เขาจะมี port นะครับ อยู่ หก port ด้วยกันในการใช้เชื่อมต่ออุปกรณ์ลุยต่างๆ เช่น ตัวลากเรือนะครับ เช่น winch นะครับ เช่นตัวสปอตไลท์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าต่อสายไฟรอไว้ให้ทั้งหมด หก จุดด้วยกัน วันนี้รูปแบบการทดสอบจะเป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ดูจากสภาพเส้นทางแล้ว ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเหมือนกันนะครับ กับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะในการลุยซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวติดตามชมกันต่อครับว่า ภาพรวมในวันนี้กับสมรรถนะของ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นั้นจะน่าประทับใจมากน้อยเพียงใดครับ ครับก็ในช่วง on-road นะครับ สัมผัสเป็นพื้น ถนนทางหลวงต่างจังหวัดนะครับ ก็ได้ลองสักพักหนึ่ง คือตอนนี้ที่ผมขับอยู่นะฮะ อย่างแรกในเรื่องของเบาะ Alcantara ที่ที่ทำให้ตัวเนี่ยมัน fix กับเบาะได้พอมันดิ้นตัวดิ้นไม่ได้ใช่ไหมครับพอร่างกายติดกับเบาะไปเนี่ยการใช้งานทางไกลเนี่ยนะครับ มันทำให้เราเมื่อยล้าได้น้อยลง อันนี้เป็นข้อดีของ Alcantara เครื่องยนต์นะครับเป็น bi-turbo เทอร์โบคู่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับดีเซล common rail แรงม้า สองร้อยสิบสาม แรงม้าพร้อมแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ลงเนินชันกับ Hill Descent Control ของตัว Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max นะครับเขาบอกว่าพิเศษกว่า คู่แข่งในตลาด คือสามารถควบคุมความเร็วได้ ปกติแล้ว Hill Descent Control นะครับเวลาทำงานนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะคุมความเร็วไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นองศาความลาดชันขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ตรงนี้พิเศษกว่าตรงที่ว่าเขาเริ่มทำงานตั้งแต่ความเร็ว สอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ วิธีการก็บวกลบในเรื่องของ cruise control เอา ตัวการทำงานของ four low นะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นแรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำ ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงไม่เกิน สองพัน รอบเนี่ยในการปีนไต่นะครับในการขึ้นทางชันหรือลงทางชันเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องใช้แรงมากนะฮะกำลังของเครื่องยนต์จะพาฝ่าฟันอุปสรรคไปเองเอาละครับเดี๋ยวเราจะเริ่ม ใช้ งานกับ Hill Descent Control ครับกดปุ่มไว้นะครับค้างเอาไว้นะครับจะเป็นไฟกระพริบแล้วก็รอจนกว่าไฟค้างนะครับตรงนี้ ใส่ดีแล้วก็ลงไปฮะ เนี่ยครับ คือขาผมเนี่ยไม่ได้แตะเบรกเลยนะฮะไม่ได้แตะคันเร่งเลยยกออกมาอย่างเดียวครับกรณีแบบนี้ครับถ้าเราไปแตะเบรกหรือแตะคันเร่งเมื่อไหร่ระบบยกเลิกการทำงานครับแล้วรถคุณก็จะไหลลงเนินตามความลาดชันของพื้นที่เองนะครับอันนั้นอันตราย station ที่สองครับเป็น slalom ใน Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยช่วงล่างมีการปรับปรุงนะฮะเขาใส่ของ Fox แล้วแต่ว่าเป็นเป็น monotube นะครับ Raptor จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือตอนนี้เท่าที่สัมผัสได้นะฮะ ความคือไม่กระด้าง ออก feel แน่นๆครับแล้วก็พอเจอพื้นที่ที่ มันเป็น พื้นผิวไม่เรียบเนี่ย เขาซับแรงสั่นสะเทือนไว้ได้เยอะแล้วก็ด้านหลังโช้คอัพ Fox เป็น sub tank ด้วยครับ ตอนนี้ฮะ วาง station ไว้แบบนี้ครับทั้งหน้าทั้งหลังลอยหมดแล้วครับนั่งในรถรู้สึกว่าจะ คือยงโยยงหยกอยู่นะครับข้างหลัง เนี่ย ทริคนิดนึงครับตอนนี้ล้อมันแขวนนะทำยังไงก็ได้ให้มันหลุดวิธีการอย่างเงี้ยผมก็สะบัดพวงมาลัยไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หลุดไปเอง ให้หน้ามันจับนะครับ ดิฟมันเข้ามาช่วยครับก็ช่วยใช้แรงถ่ายแรงบิดไปเรื่อยๆครับ ถ้าเมื่อกี้ไม่มี diff lock ครับ ไม่ได้ออกมาครับ เนินเอียงอย่างนี้ครับ อย่าไปใช้ความเร็วครับ walking speed ไปเรื่อยๆยิ่งเร็วยิ่งอันตรายครับ คือหน้าสัมผัสของยางเนี่ยมันสัมผัสกับพื้นผิวนิดเดียวนะฮะ มันมีโอกาสที่จะปลิ้นมีโอกาสที่จะหลุดลายได้ ก็ถ้าหลุดไปรถอาจจะ เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ครับระบบขับเคลื่อนเปลี่ยนอีกครั้งนะครับเป็น โฟร์ High ก็จะใช้ความเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จริงๆแล้ว โฟร์ High เนี่ย ใช้งานได้กำลังเต็มที่ของเครื่องยนต์นะฮะ มันจะเพิ่มการยึดเกาะได้มากขึ้นในกรณีชัดเจนเนี่ยอย่างตัวของฝนตกหนักๆเนี่ยนะฮะ ถนนจะไม่ลื่นครับมันจะช่วยให้ยึดเกาะดีขึ้น สุดท้ายครับสถานการณ์ที่แปดกับการลงเนินชันก็มาลองในเรื่อง Hill Descent Control อีกทีหนึ่งนะครับเป็นตัวช่วยการขับขี่กับสถานการณ์แบบนี้ครับระบบขับเคลื่อนผมใช้เป็น โฟร์ แอล ครับเซฟไว้ก่อนนะฮะ เนี่ยฮะระบบเริ่มทำงานแล้วครับขาไม่ได้แตะเบรกนะครับรถเบรกไว้เองผมแค่คุมทิศทางอย่างเดียวนี่แหละฮะสำหรับรถที่มีระบบนี้นะครับเดินทางต่างจังหวัดหรือไปเส้นทางทุรกันดาร ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับกับ Hill Descent Control ครับ ทางเรียบหรือ on road นะครับใช้งานได้ดีนะครับในส่วนของตัวสมรรถนะในการลุย Hill Descent Control ครับเป็นพระเอกพระเอกตรงที่ว่าเขาสามารถคุมความเร็วได้ ในขณะเดียวกัน Hill Descent ที่อยู่ในคู่แข่งในท้องตลาดนะครับจะคุมความเร็วไว้ไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ได้ตั้งแต่สองกิโลเมตรจนถึงสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคือในกรณีที่ความลาดเทของพื้นที่มันต่างกันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ความเร็ว ที่จำกัดไว้ฮะย่านความเร็วเนี่ยกว้าง สองถึงสามสิบ ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์การขับขี่ได้ ในส่วนของ แฟนๆสายออฟโรด เขามีจุดเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการลุยถึงหกจุด ก็คือเป็นจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดแจกไฟนะฮะไปให้วินไปให้ตัว ชุดลากจูงเรือต่างๆเนี่ยพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆพวกนี้เนี่ยเขาเตรียมเตรียมไว้ให้หกช่องเสียบด้วยกัน น่าสนใจครับกับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ครับ
คนที่มีเส้นทางของตัวเอง มุ่งมั่นใช้หัวใจ ไปกับทุกสิ่งที่อยากทำในวันนี้ เพื่อความสุขในวันพรุ่งนี้ของตัวเองและคนรอบข้าง อย่างไม่มีวันล้มเลิกกลางทาง พร้อมกับทุกด้านของชีวิต All New Mazda บี ที ห้าสิบ
Feel the drive.
I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback พบข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูม Honda
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
คนแบบนี้ ไม่เคยยอมอะไรง่ายๆ ชอบฟังแต่เสียงหัวใจเต้นแรงๆ มองทุกเรื่องเป็นสิ่งท้าทาย อยากได้ก็ลงมือทำจนกว่าจะพอใจ พร้อมกับทุกด้านของชีวิต All New Mazda บี ที ห้าสิบ
Feel the drive.
I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback พบข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูม Honda
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X โปรแรงเวอร์ข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สนับสนุนโดย Mazda Bangkok International Motor Show Ford Mercedes-Benz เอ็ม จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand ครับ วันนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษครับ เพราะเราจะไปส่องงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับแขกพิเศษของรายการเราครับ นั่นก็คือคุณจตุรนต์โกมลมิตรนะครับ ท่านเป็นรองประธานจัดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ยังเป็นประธานจัดงาน Bangkok Used Car Show ด้วยครับ ซึ่งวันนี้จะมีรายละเอียดต่างๆ มาคุยกันครับ สวัสดีครับพี่เต้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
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 ครับ ก่อนอื่นที่จะเข้าสู่งานนะครับแหมตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ หลังจากที่ผ่านสถานการณ์โควิด ปีที่แล้วก็สถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ทางทางผู้จัดงานก็เตรียมความพร้อมมากมายเลย
ก็ต้องบอกว่ามาตรฐานการ ป้องกันของโควิดเนี่ยนะครับ เราเองเราก็ มาเรียนรู้จริงๆเนี่ยหลังจากเมื่อมันเกิดขึ้นมา
ใช่ครับ
เป็นครั้งแรก
ครับ
พอเราเริ่มรู้เริ่มอะไรปุ๊บเนี่ยรัฐบาลเองก็ต้อง ชมทางสาธารณสุขนะครับว่าก็เป็นต้นๆของประเทศที่เราสามารถจะหยุดมันได้
ครับ อืม ครับ
โดยเฉพาะคนไทยเองเมื่อเกิดวิกฤตอย่างนี้เกิดขึ้นมาจะเห็นว่า
อืม
ประชาชนคนไทยเนี่ย
ครับ
ช่วยกันจริงๆ
อืมอืมอืม
นะครับ จากเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วเนี่ยพอผม ทำเรื่องขออนุญาตแล้วก็เอามาตรการต่างๆ
ครับ
ไปเสนอให้กับทางภาครัฐนะครับ
อืม
ก็ได้รับการตอบรับครับงานมอเตอร์โชว์ทั่วโลกเนี่ยยังไม่มีเลย
ครับใช่
นะครับ แล้วจากการที่ผมได้ดูอะไรหลายสิ่งหลายอย่างผมก็คิดว่าเมืองไทยก็คงจะเป็นประเทศเดียวบนโลกใบนี้ที่สามารถจะจัดเรื่องของ
อืมอืมอืม อืม ครับ
ยานยนต์ได้
อืม
นะครับดังนั้นมีความมั่นใจได้ครับว่ามาตรการการป้องกันผมยังยึดมาตรการ
ครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเมื่อปีที่แล้วครับ
อืมอืม
รถยนต์ปีนี้ก็มาทั้งหมด ยี่สิบแปด บริษัท
ครับ
นะครับแล้วมอเตอร์ไซค์เองก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ด บริษัท
อืมครับ
นะครับ ส่วนรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าเป็นรถหรูเนี่ยก็เป็นของเบนซ์เล่นะครับเขาเปิดตัว
อืม
Continental จีที
อืม
วี แปด
อืม
ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของประเทศไทย
โอ้ครับครับ
นะครับ Mercedes-Benz ก็เอา จี แอล อีสามร้อย
อืม
ดี อี โฟร์แมติก
ครับ
นะครับเป็น Exclusive
อืม
อันนั้นก็มาเปิดตัวนะครับ
ครับ
ส่วนค่าย บี เอ็ม ดับเบิลยูก็เอาตัว
อืม
เอ็กซ์ เจ็ด X-Drive สามสิบ
อืม
ดี M Sport
อืม
นะครับซึ่งผลิตในบ้านเรา
อืม
ราคาก็สามารถจับต้องได้
ครับ
นะครับส่วนรถหรูอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นของ Rolls-Royce
ครับ
นะครับก็เป็น New Ghost
อืม
นะครับส่วน Aston Martin ก็เอา New Vantage นะครับ Roadster มา
โอ้ครับ
Maserati ก็เอาตัว เอ็ม ซี ยี่สิบ มานะครับแล้วก็
ครับ
Audi ก็เอา e-tron มานะครับ
อืมครับ
Great Wall นี่ก็เข้ามาเปิดตัวครั้งแรก ของงานมอเตอร์โชว์นะครับจากอดีต
ครับ อ่า
เจ็ดปีและคราวนี้เข้ามาเป็นทางการแล้วนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ
คราวนี้มากันเป็นทางการละ ครับ อืม ครับ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็มี Harley Davidson นะครับ
อืม
รุ่นของเขาเรียกรุ่น Pan American
ครับ
นะครับก็มาเปิด
อืม
ยามาฮ่าก็เปิดตัวสีโทนใหม่ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็มีรุ่น Minor Change บ้างอะไรบ้างนะครับมันก็หลากหลายรุ่นในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม
ซูซูกิรถจักรยานยนต์ ก็มาร่วมด้วยแล้วก็ Honda ก็มีการเปิดตัวรถใหม่
เออ ครับ
นะครับและอีกหลายแบรนด์ที่ผมยังคิดว่า เขายังไม่ได้เอารถรุ่นใหม่ๆเขามาเปิดเพราะทุกคนก็ถือว่าอยากจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้าสำหรับงานมอเตอร์โชว์เท่านั้น
แต่ช่วงนี้เดี๋ยวสักนิดนึงครับผมมีความคิดเห็นแล้วก็มีไฮไลท์จากผู้ประกอบการที่เขาร่วมงานเขามาพูดถึงสิ่งที่เขาจะนำเสนอด้วยครับ
ได้ครับ
สำหรับบูธรถยนต์ Mercedes-Benz ปีนี้นะครับในงานมอเตอร์โชว์เนี่ย คุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าพลิกโฉมกันไปเลยแหละฮะ เราจะมีเป็นเรียกว่าเป็น Future Native Digital Guide นะครับที่จะมาคอยให้ความรู้ให้ความเข้าใจในเรื่องของดิจิทัลกับระบบต่างๆของ Mercedes-Benz แน่นอนครับเจ้า E-Class เนี่ยมีให้ชมครบเลยนะครับทั้ง สาม รุ่นแล้วเรายังจะมีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่อีกในตระกูล E-Class นะครับเรายังจะมีรถ จี แอล อี นะครับซึ่งจะเป็นครั้งแรกในประเทศเราที่มีรถ Plug-in Hybrid ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไปพบกันครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัว Ranger ใหม่นะครับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เป็นรถที่มี performance ที่ดีมากนะครับ ซึ่ง เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ยจะเอาไปโชว์ในงาน Motor Show นะครับ ในงาน Motor Show เองนะครับ เราก็จะมีครบทุกรุ่นเลยนะครับ รวมถึงรถรุ่นนี้ด้วย รวมถึงในส่วนของตัว Everest ด้วยนะครับ ที่อยู่ในงาน Motor Show นี้นะครับ และในงาน Motor Show นั้นนะครับ เราก็จะมีแคมเปญเรียกว่าพิเศษมากมายเลยนะครับ ที่สามารถเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็เข้าไปสามารถจับจองได้นะครับ ในขณะเดียวกันเองเราก็จะมี on top ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับในงาน Motor Show นั้นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับไปในงาน Motor Show นะครับ แล้วก็มีโอกาสก็เข้าไปดูรถรุ่นใหม่คันนี้นะครับ มาพร้อมกับราคาที่เรียกว่าสมเหตุสมผลมากทีเดียวครับ ขอบคุณมากครับผม
ในงานมอเตอร์โชว์นี้พบตัวจริงตัวนี้กันได้นะครับ เอ็ม จี Extender นะครับ กระบะพันยักษ์ให้มากกว่าคำว่าแกร่งนะครับ พบคันนี้ตัวเป็นๆได้ Test Drive ได้นะครับ เราจะมีรถไปโชว์กัน ห้า คันด้วยกันนะครับ โปรโมชั่นนี้อยากให้มาคุยกันในงานนะครับ เราจะมาดูกันว่า มีข้อต่อรองอะไรยังไงกันบ้างนะครับ เราสามารถมาทำ customize ให้ดูได้ว่าผ่อนนานผ่อนสั้น ดาวน์สูงดาวต่ำอะไรยังไงได้มาหมดเลยนะครับ รถไฟฟ้าเราก็ยังมีให้ชมเหมือนเดิมนะครับ เรามี สอง ตัวด้วยกันก็คือ เอ็ม จี อี พี กับ เอ็ม จี อี แซด เอส อี วี สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่างอะไรยังไง ไม่ดูรถมาดูพริตตี้ผมก็ได้ครับนะครับ ขอบคุณมากครับ
สำหรับบูธ Mazda ในงานมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะครับ วันนี้มันนะครับ Mazda ได้นำรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ ภายใต้ Skyactiv Technology นะครับ มาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้มาสัมผัสตัวเป็นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง แล้วก็ Mazda สาม นะครับ รวมถึง ซี เอ็กซ์ Series นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ รวมถึงรุ่นพิเศษ ร้อย ปีนะครับสำหรับ Mazda สอง Mazda สาม แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ พร้อมกันนี้นะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะครับ ก็คือ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับที่เราเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ และก็นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้สัมผัสในงานมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะครับ
นั่นก็จะเป็นคำยืนยันนะครับที่จะดูว่างานนี้จะคึกคักมากเลยทีเดียวนะครับเอาละครับยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คืองานบางกอก Used Car Show ครั้งที่ สิบสอง นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็จะจัดควบคู่ไปกับงานมอเตอร์โชว์เลย
ครับผม ใช่ครับ
ครับในฐานะพี่เต้เป็นประธานจัดงาน Used Car Show เนี่ยนะครับสำหรับปีนี้เนี่ยต้องมีไฮไลท์ยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับครับ ปีที่แล้วเนี่ยเราหยุดไปปีหนึ่ง
อืม
ปีนี้เองเนี่ย ในเมื่อเรามีมาตรการการป้องกันโควิด
อืม
ที่เมื่อเข้ามาชมงานมอเตอร์โชว์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับครับ
เราก็สามารถที่จะต้อนรับลูกค้าของกลุ่มยูสคาร์ได้
อืม
นะครับดังนั้น
ครับ อืม
ซึ่งปีนี้เองเนี่ยก็มีหลายๆบริษัทเข้ามาร่วมนะครับ ปีนี้เราก็มีการเซ็นเอ็ม
อืมอืม
โอยูเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ซื้อรถยูสในในในงานบางกอกยูสคาร์โชว์ไปเนี่ย
ครับ ครับ
สบายใจได้ครับว่ารถของท่านเนี่ยไม่ถูกย้อมแมวมานะครับซึ่ง
อืม อืมอันนี้เนี่ยเป็นคอนเซปต์เลยนะฮะ
ถูกกรุงศรีออโต้
อืมอืม
ก็ยังเข้ามาสนับสนุนในการทำเรื่องของ
ครับ
Finance นะครับ
อืมอืม
ดังนั้นผมก็คิดว่าเมื่อท่านเข้ามาแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะจบได้ภายในเวลา สองถึงสาม ชั่วโมง หากท่านมีเอกสารในเรื่องของการเงิน
อืม ครับ
ครบถ้วนทุกอย่าง
ยอดเยี่ยมเลยครับนี่แหละครับคือ คำยืนยันจากผู้จัดงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง และงาน Bangkok Used Car Show ครั้งที่ สิบสอง นะครับซึ่งจะต้องเริ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับตั้งแต่วันที่
ครับผม
ยี่สิบสี่ มีนาคมไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายนนะครับครับเวลานี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคุณจตุรนต์ที่ให้เกียรติกับรายการของเราได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงของท่องโลกยานยนต์ในวันนี้ครับ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมว่ารถ All New Isuzu D-Max รุ่น Highlander คันนี้นะครับเพียงคุณผู้ชมออกห่างจากรถเพียง สาม เมตรนะครับรถก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่เรียบง่ายแต่ใช้ได้จริงเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานของอร่อยที่ร้านหญิงกระบัวนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเมนูในร้านจะมีเมนูอะไรที่อร่อยแล้วก็น่าสนใจบ้างครับ และนี่นะครับก็เป็นอาหารของร้านพี่หญิงกับบัวนะครับก็ได้มาเสิร์ฟอยู่ที่โต๊ะนี้แล้วนะครับต้องบอกว่าน่ารับประทานทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมที่เมนูแรกกันก่อนเลยครับอันนี้จะเป็น pork chop นะครับซอสพริกไทยนะครับแล้วผมจะเอาน้ำเกรวี่นะครับราดลงไป ละเรงไปที่เนื้อแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ค่อยๆหยิบออกมาแบบนี้นะครับหั่นออกมาได้แบบง่ายมากเลยนะครับผมก็จะมาป้ายซอสนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารับประทานกันครับ เนื้อหมูนิ่มมากครับคุณผู้ชมกบกับซอสได้แบบว่ารสชาติออกมาที่โอเคแล้วก็กลมกล่อมมากๆครับต้องบอกว่าที่นี่นะครับมีทั้งอาหารไทยนะครับแล้วก็อาหารต่างประเทศนะครับอย่างเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเพนเน่นะครับชีส pork ball นะครับเดี๋ยวผมลองให้คุณผู้ชมดู นะลองชิมนะครับแต่ขอลองดมกลิ่นชีสก่อนนะครับ หอมมากหอมชีสมากครับเดี๋ยวเรามาอันนี้ชิมนะครับ ชีสมีความมันหอมแป้งข้างบนกรอบมากต่อมานะครับจะเป็นวุ้นเส้นผัดน้ำพริกกะปินะครับวุ้นเส้นมีความเหนียวมากนะครับแล้วก็หนึบมากนะครับต้องบอกว่า วุ้นเส้นที่ดีต้องเป็นวุ้นเส้นแบบนี้ครับผมนี่ อือหือ กลิ่นแรกที่ติดขึ้นจมูกนะครับนั่นก็คือกลิ่นของน้ำพริกกะปิครับดีมากหอมมาก อันนี้นะครับจะเป็นนาโชนะครับชีสผักขมแล้วก็หอยลายนะครับ ผมจะลองหั่นออกมานะครับโอ้คุณผู้ชมข้างล่างยังกรอบมากๆเลยนะครับ หอมชีสมากหอยลายนะครับ ตัดกับชีสได้แบบว่าโอเคมากๆเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแกงเหลืองปลากระพงมะละกอกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเนื้อปลาคือแบบแน่นมากๆนะครับแล้วก็มะละกอแล้วก็ได้กลิ่นของเครื่องแกงมาถึงตรงนี้เลยครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าครับว่าเนื้อปลามีความสดแล้วก็หวานมากนะครับเขาบอกว่าเนื้อปลาถ้าสดนะครับจะมีความหวานนะครับ เหมือนผัก คุณผู้ชมถ้ามีข้าวสวยร้อนๆอีกอย่างนะ ฟินต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของปูนิ่มคั่วพริกเกลือนะครับคุณผู้ชมดูความกรอบดูความสดใหม่นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเนื้อปูนะครับมีความแน่นมีความกรอบปูนิ่มที่เนื้อแน่นนะครับไม่ได้ปูนิ่มที่เนื้อเละต้องบอกว่ามันสดแล้วก็โอ้โหคุณผู้ชมดู โดยรวมถือว่าโอเคแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับผมผมนะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับมาลองทานด้วยตนเองทุกเมนูเลยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าอร่อยทุกเมนูจริงๆครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อนและครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปรับประทานของอร่อยที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ทั้งหมดครับเป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้ครับสำหรับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand หรือเว็บไซต์ Auto World Thailand และ Facebook Fanpage Auto World Thailand ครับสัปดาห์นี้ครับเรามีคำถามนะครับมาถามท่านผู้ชมอีกแล้วครับแล้วก็แจกบัตรเข้าชมงานมอเตอร์โชว์ให้เหมือนเดิมนะครับท่านละสี่ใบทั้งหมดสิบท่านด้วยกันคำถามเดิมเลยครับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งนี้นะครับจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ส่งคำตอบมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับรอรับได้เลยครับบัตรเข้าชมงานท่านละสี่ใบนะครับทั้งหมดสิบรางวัลด้วยกันครับสัปดาห์หน้าครับผมรับอาสาพาทุกท่านเข้าไปชมงาน Bangkok International Motor Show ด้วยกันครับก็ติดตามรับชมนะครับ สัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น ทุกวันเสาร์ครับกับรายการ Auto Motor Thailand ครับตรงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ